สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีพฤษภนะคะ เข้าสู่ช anel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปเป็นการพยากรณ์ดวงของพวกเราชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือน พฤษภาคม 2564 นะคะว่าในช่วงเดือนนี้ดวงของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ขอฝากสำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เพราะว่าการพยากรณ์นั้นเป็นการพยากรณ์ในวงกว้างๆนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจง ไปที่ดวงของท่านคนใดคนหนึ่งนะคะสำหรับคำทำนายนะคะ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเรานะคะ บุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะไม่ตรง ตามที่ทุกคนทุกท่านนะคะ ได้ฟังนี้นะคะ แม้ว่าจะเกิดในวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคหรือจะโชคดีเช่นกันทุกๆคนนะคะ สิ่งที่ควรทำนะคะ สิ่งที่ณัชชาจะแนะนำพวกท่านนะคะ ก็ควรหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันให้มากๆนะคะ ฟังแล้วดีมีกำลังใจก็กดแชร์ไป เป็นกุศลแก่ตัวท่านนะคะ เผื่อเพื่อนๆที่เกิดในวันเดียวกับท่าน ราศีเดียวกับท่านนะคะ จะได้ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ไปในตัวนะคะ สำหรับในเดือนนี้นะคะ ไพ่ตัวตนของพวกเราชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นไพ่ Page of Cup นะคะ ก็ในตำแหน่งตัวตนของท่านเรียกได้ว่า ในปัจจุบันชาวราศีพฤษภนะคะ เต็มไปด้วยแนวคิดและจินตนาการ ที่สนใจอยากจะทำอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ แต่ว่าบางทีนะคะ ก็คิดคิดแล้วก็ล้มเลิกกลางคันนะคะ โดยก็เรียกว่าล้มเลิกกระทันหัน โดยที่บางครั้งยังไม่ทันได้ลงมือทำนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่า ยังไม่ทันจะทำคิดคิดแล้วเหนื่อยถอดใจ ก็เป็นได้นะคะสำหรับในเรื่องการเงินนะคะ ก็หามาได้เท่าไหร่นะคะ ก็ใช้ไปหมดเข้ามือซ้ายทะลุมือขวา ขยันแสวงหาเงินเพื่อทำฝันให้เป็นจริงนะคะ มากกว่าจะสะสมเงินเพื่อความร่ำรวยนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ อารมณ์ก็เรียกว่าประมาณยังมีแบบไม่ค่อยจริงจังมากนักนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า มีคนต่างเพศเข้ามาแวดล้อมเยอะแยะมากมาย เลยมีรักไว้เผื่อเลือก เพราะเป็นคนเรียกว่าเป็นคนชอบอิสระรักอิสระแถมเป็นคนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะเป็นสาวเจ้าสำราญเป็นหนุ่มเจ้าสำราญนะคะ ก็ให้ระวังนะคะ สุดท้ายจะไม่เหลือใครนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็อันนี้คือเฉพาะคนที่เป็นนะ แต่คนที่ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เรียกได้ว่านี่แหละคือตัวตนของพวกเราชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมจะเป็นประมาณนี้นะคะ สิ่งที่จะเข้ามากระทบพวกเราในเดือนนี้นะคะ เป็นไพ่ Queen of Pentacle นะคะ นั่นก็หมายความว่าในเวลานี้นะคะ อะไรก็ไม่สำคัญเท่าเงินนะคะ เรียกว่าเงินซื้อได้นะคะ ซื้อได้ทุกสิ่ง เพราะว่าในเวลานี้เศรษฐกิจ กระหายเงินที่สุดนะคะ <laughs> หรือหากคุณคิดจะทำอะไรนะคะ ก็อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นคนรูปร่างนะคะ อวบท้วมนะคะ แต่ดูภูมิฐาน ในตำแหน่ง ก็เรียกได้ว่า ตำแหน่งนี้ก็เรียกว่าเป็น ก็มีผู้สนับสนุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เรียกได้ว่าจะไปในทางผู้หญิงเสียส่วนใหญ่นะคะ ในตำแหน่งนี้ก็เรียกได้ว่าถ้าถามว่าในเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะคะ กับอาชีพที่ทำอยู่ ก็จะไปได้ดีนะคะ จะไปได้ดีไหมก็ทำนายว่าจะมีการเงินนะคะ จะมีการเดินทางโดยกระทันหัน หรือต้องใช้ความสามารถให้มากๆนะคะ แสดงความโดดเด่นนะคะ ก็จะต้องทำเนี่ยตำแหน่งเนี้ยนะคะ มีการเดินทางนะคะ ตำแหน่งที่3 มีการเดินทางนะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้น บางทีอาจจะเดินทางโดยไม่ได้ตั้งใจ เดินทางแบบกระทันหันนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าไปทำงานนะคะ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องใช้ความสามารถให้มากๆ แสดงความโดดเด่นนะคะ ถ้าสมมติว่าไป present งานก็จะต้องแสดงความโดดเด่นให้เขาเห็นนะคะ จะต้องทำให้คนเห็นฝีมือของเรานะคะ ก็อย่างนั้นก็เรียกว่าจะสำเร็จได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทุ่มเททั้งกายทั้งใจ จะไม่สามารถที่จะสำเร็จได้นั่นเองนะคะ ในตำแหน่งที่4นะคะ ในตำแหน่งที่4ก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งอดีตสถานะหรือตำแหน่งคู่ครองนะคะ เป็นไพ่ The Death ให้ระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องในครอบครัวสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องอาจจะมีปากเสียงถึงขั้นหย่าร้างก็เป็นได้นะคะ อันนี้เป็นการดูแบบโดยรวมนะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เป็นการดูโดยรวมนะคะ เมื่อมีคนทักก็ให้ระมัดระวังตั้งสติให้ดีๆนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเรานะคะ เพราะว่าก็จะทำนายไปตามที่ไพ่มันโชว์ขึ้นมานะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็มีโอกาสจะพบกับความผิดหวังเสียอกเสียใจครั้งใหญ่นะคะก่อนนะคะ จึงจะพบรักแท้นะคะ แต่อย่ากลัวนะคะว่าคุณจะรักใครไม่ได้อีกแล้วนะคะ แต่จงรักษาตัวเองให้มากๆนะคะ แต่ก็อย่าก็เรียกว่า อย่างว่านะสำหรับในเรื่องหัวใจเนี่ยบางทีมันก็ทำใจลำบากนะคะคุณผู้ชม ในเรื่องของหัวใจเนี่ยเป็นอะไรที่ บอบบาง เป็นอะไรที่ พูดยากนะคะ บางทีความรักก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรนะคะ รักก็คือรักอะไรประมาณนั้นนะคะ ไปดูในตำแหน่งที่5นะคะ มองเห็นไหม เป็นไพ่เหรียญนะคะ ในตำแหน่งที่5เป็นไพ่เหรียญ เป็นไพ่แห่งความโชคดี การค้าการขายมีโชคหรือมีคนนำของมีค่ามาให้นะคะ ค้าขายก็ค้าขายดีนะคะ ค้าขายของสวยๆงามๆเพชรพลอยอะไรกันอย่างนั้นก็ได้ พวกกำไลอะไรก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีคนนำเงินมาให้นะคะ นำของมีค่ามาให้ เรียกว่าเป็นดวงที่ มีโอกาสได้ ราบลอยนั่นเองนะคะ หรือได้มรดกตกทอดก็เป็นได้นะคะ ในตำแหน่งที่6นะคะ เป็นไพ่10ดาบ เป็นไพ่10ดาบ เป็นไพ่ที่จะต้องระมัดระวัง ถ้าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังความปลอดภัยไว้บ้างก็จะดี ให้ระวังมากๆนะคะ เพราะว่า หรือว่าให้ระวังในเรื่องสุขภาพนะคะ ให้มากๆ หรือสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ดูแลท่านให้ดีๆ ให้ตรวจสุขภาพหรือให้ระมัดระวังในเรื่องโรค โควิด-19 นะคะ ให้มากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้โรคระบาดและอีกอย่างไพ่10ดาบขึ้นมาเนี่ย ความเสี่ยงก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ให้ระวัง นะคะ ในตำแหน่งที่7นะคะ เป็นไพ่ มองเห็นไหม ในตำแหน่งที่ 7 เป็นไพ่ เป็นตำแหน่งแก้ไขนะคะ เป็นตำแหน่งแก้ไขของชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นไพ่ ในเรื่องที่จะแก้ไขถ้าหากมีเหตุอะไรนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องปากเสียง อาจมีการทะเลาะเบาะแว้ง เถียงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หากมีเหตุนั้นเกิดขึ้น ก็ให้คุณนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะ หรือให้ระมัดระวังถ้าใครทำอะไรที่ผิด หรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ ให้หลีกเลี่ยงให้ระมัดระวัง เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งแก้ไขนะคะ ชาวราศีพฤษภ ถ้าเราแก้ไขจุดนี้ได้นะคะ หรือถ้าเราทำอะไรที่ผิด มันจะมาในจุดนี้เลยนะคะ เป็นไพ่เวรกรรมนะคะ ในตำแหน่งที่ 8 เป็นไพ่ The Judgment นะคะ ในจุดนี้หากใครนะคะทำผิดนะคะ ก็จะโดนนะคะ โดนจับได้หรือว่า สามารถที่จะ แม้ว่าเราจะหลีกเลี่ยงยังไง ก็จะหลีกเลี่ยงไม่พ้น เป็นไพ่ ผู้พิพากษาการตัดสินปัญหาชีวิตที่รอคอยนะคะ ถ้าท่านทำดีนะคะ ก็จะความดีนั้นก็จะป่าวประกาศให้ผู้คนได้รับรู้นะคะ การตัดสินหรือในช่วงนี้อาจจะเป็นการตัดสินปัญหาชีวิตที่รอคอยการตัดสินใจเพื่อเปลี่ยนแปลง ไปในบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้น คุณอาจจะได้ไปสถานที่เก่าแก่ หรือที่ดินที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษเมืองเก่า ที่เหมาะกับชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ในที่สุดคุณนะคะ ชีวิตของคุณก็จะโหยหาบ้านเมือง บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยอยู่มาที่เคยเกิดมานะคะ โหยหาในอดีตของตนเองนั่นเองนะคะ แต่สำหรับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าใครทำ ไม่ดีนะคะ ท่านก็จะพิพากษา เพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านมาถ้าเราสร้างความดีสิ่งดีๆมันจะมาช่วยเหลือเรานะคะ คุณผู้ชม ไปดูในตำแหน่งที่ 9 นะคะ ในตำแหน่งที่ 9 เป็นไพ่ The Sun นะคะ เป็นไพ่ The Sun ไพ่ The Sun อยู่ในตำแหน่งความคิดจิตใจของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ คุณอยากมีความสำเร็จ อยากมีความอุดมสมบูรณ์ที่หามาได้ด้วยตัวคุณเอง และคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวัง จะมีพลังนะคะ จะมีพลังให้คุณนะคะ มีความกระตือรือร้น มีความอยากคิดอยากทำ มีความมั่นอกมั่นใจที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นนะคะ และบ้านปลายชีวิตจะมีแต่สิ่งดีๆ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทรัพย์สินสมบูรณ์ และ คนจะห้อมล้อมคุณนะคะ เมื่อถึงเวลานั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่ดี ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ให้โชค คนที่อยากมีลูกก็จะได้ลูก คนที่อยากได้รถก็จะได้รถ คนที่อยากได้บ้านก็จะได้บ้านนะคะ จะประสบความสำเร็จตามที่คุณคิดตามที่คุณหวังนั่นเองนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าทำใจให้สบายแม้บางครั้งเหตุการณ์นั้นมันยังไม่เกิดขึ้น ก็ขอให้คุณมีจิตใจที่สบายรอเอาไว้นะคะ แล้วสิ่งดีๆมันจะตามมา เพราะว่าไพ่ดีนะคะ ไพ่ดี ไพ่หนึ่งเหรียญก็เป็นไพ่ดี ไพ่ให้โชคลาภ แถมไพ่ The Sun The Sun ก็ให้โชคลาภคุณเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดอยากจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ไปดูในตำแหน่งที่ 10 เป็นไพ่บทสรุปของคุณนะคะ บทสรุปของคุณ ก็เรียกได้ว่าชาวราศีพฤษภ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ หาเงินเก่ง มีอาชีพส่วนตัวได้นะคะ มีความขยันเอาตัวรอดได้ กับยุคโควิด-19 นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า ดวงของชาวราศีพฤษภนะคะ ในด้านเสี่ยงก็มีโชคเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นหวย เล่นหุ้น ค้าขายที่ดินเก็งกำไรนะคะ ก็ได้ผลดีมากๆนะคะ มากกว่าเสียนะ รับรองว่าได้มากกว่าเสียนะคะ แถมยังมีโอกาสมีโชคแบบฟลุกๆด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็สามารถเสี่ยงได้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ จะพอใจในเดือนนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะก็หวังว่าทุกท่านคงจะประสบความโชคดี มีโชคลาภ แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไปนะคะ แม้ว่าในยุคนี้เป็นยุคที่เศรษฐกิจมันค่อนข้างฝืดเคือง แต่หวังว่าทุกท่านจะผ่านพ้นในจุดนี้ไปได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคะ ฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอณัชชา แล้วก็เป็นกุศลแก่ท่านด้วยนะคะ โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ